ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาอิหร่านมีการประท้วงในวงกว้างมากๆ แล้วก็มีการจับนักโทษทางการเมืองหลายหมื่นเลยค่ะ หลายรายเนี่ยก็ถูกประหารชีวิตไปแล้ว แต่ว่าล่าสุด อิหร่านอยู่ๆก็ประกาศอภัยโทษผู้ประท้วงนับหมื่นค่ะ ซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่หลากหลาย บางคนมองว่าเป็นสัญญาณที่ดี ขณะเดียวกันนักเคลื่อนไหวเนี่ยชี้ว่าอันนี้เป็นการอภัยโทษหลอกๆเฉยๆ เป็นการแสดงภาพลักษณ์เฉยๆ มาดูรายละเอียดกันค่ะ จากกรณีเหตุประท้วงในอิหร่านจำได้ไหมคะ เหตุประท้วงเนี่ยจุดมันมาจากน้ำผึ้งหยดหนึ่งที่มันมาด้วยสภาพสังคมลมพัดลมเพมาด้วยท่าทางที่ปกติแล้วเนี่ยสังคมโครงสร้างทางการเมืองของอิหร่านก็เอื้อให้เกิดมาตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าดันมีเชื้อไฟจุดขึ้นมา เชื้อไฟตรงนั้นก็คือการเสียชีวิตของมาซาอามินีวัย 22 ปี ที่เธอถูกตำรวจศีลธรรมอิหร่านควบคุมตัวฐานคลุมฮิญาบไม่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 16 กันยายน ก่อนที่การประท้วงดังกล่าวพอไฟจุดติดแล้วก็ลุกลามบานปลายนะคะ กลายเป็นการลุกฮือต่อต้านรัฐบาลไปทั่วประเทศเลยจนมีผู้ถูกจับนับหมื่นคน รวมถึงผู้พิการและผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมากจากการสลายการชุมนุมของรัฐบาลอิหร่านค่ะ ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะมีรายงานจากสื่อทางการของอิหร่าน ว่ายาตุลเลาะห์คาไมนีนะคะ ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ได้มีคำสั่งอภัยโทษและลดโทษ ผู้ต้องขังที่ถูกจับกุมตัวในระหว่างการชุมนุมขับไล่รัฐบาลทั่วประเทศหลายหมื่นคนค่ะ คำสั่งดังกล่าวของคาเมนีถูกประกาศเนื่องในวาระการอภัยโทษประจำปี ในวาระการเฉลิมฉลองครบรอบการปฏิวัติอิหร่านค่ะ แต่คำสั่งอภัยโทษดังกล่าวไม่ได้ครอบคลุมถึงบุคคลสองสัญชาติที่ ทางการอิหร่านเนี่ยสงสัยว่าเป็นสายลับต่างชาติแล้วก็จับไว้นะคะ ซึ่งในฐานะที่พอรัฐอิหร่านมองว่าเป็นสายลับต่างชาติแล้วเนี่ยก็มองว่าเป็นผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านด้วย แล้วก็ไม่รวมถึงผู้กระทำการฆาตกรรมและทำร้ายร่างกายผู้อื่น ผู้ที่เผาทำลายทรัพย์สินของรัฐบาล ผู้ประพฤติผิดเสื่อมทรามชั่วช้า รวมถึงผู้ไม่แสดงความสำนึก ไม่แสดงความเสียใจ และไม่ยอมเขียนหนังสือ รับรองเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะไม่กระทำความผิดซ้ำอีก บุคคลเหล่านี้จะไม่ได้รับการอภัยโทษค่ะ นักเคลื่อนไหวเนี่ยมองว่าการอภัยโทษของคาเมเนอีเนี่ยนะคะ เป็นการอภัยโทษจอมปลอมที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร และไม่เพียงแต่ผู้ประท้วงทุกคนจะต้องได้รับการอภัยโทษอย่างไม่มีเงื่อนไขเท่านั้น แต่มันยังเป็นสิทธิสาธารณะของผู้กดขี่อย่างโหดร้าย และบรรดาผู้ให้ความร่วมมือจะต้องรับผิดชอบค่ะ กลุ่มสิทธิมนุษยชนในอิหร่านรายงานด้วยนะคะ ว่าปัจจุบันมีผู้ถูกจับกุมในการประท้วงต่อต้านรัฐบาลอิหร่านแล้วกว่า 19,600 คน นี่คือตัวเลขคนที่ถูกจับกุมค่ะ ส่วนเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 527 คนจากการปราบปรามอย่างรุนแรง ในขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการที่สรุปโดยทางภาครัฐนั้น ไม่ได้มีการรายงานมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วค่ะ
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today